สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำวิธีการลดภาวะโลกร้อนกันนะคะ หนึ่ง ลดการใช้กระดาษไม่ฟุ่มเฟือย เฮ้ย ทำไมเพื่อนเอากระดาษมาพับเล่นแบบนี้
ใช่สิ้นเปลืองมากเลยเราควรต้องบอกเพื่อนๆเนี่ยนี่เพื่อนๆหยุดเล่นได้แล้ว รู้ไหมกว่าจะได้กระดาษมาแต่ละแผ่นเนี่ยหมดต้นไม้ไปกี่ต้น
ใช่ สอง ปิดไฟทุกครั้งหลังใช้งานเพื่อประหยัดพลังงานนะคะ
นักเรียนทั้งหมดลง นักเรียนเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู
เอ้า ทำไมเพื่อนไม่ยอมปิดไฟกัน
รู้ไหมมันสิ้นเปลืองพลังงาน
เอ้า ไม่ปิดไฟกันอีกแล้ว
ป้าไปปิดไฟ
สาม ควรแยกขยะก่อนทิ้งทุกครั้งเพื่อสะดวกในการนำไปกำจัด นี่เราต้องรู้จักแยกขยะนะ อันนี้มันเป็นขยะอันตราย
ใช่ ต้องทิ้งในถังขยะที่เป็นขยะอันตราย
โอ๊ย อันไหนก็ทิ้งได้เหมือนกันนั่นแหละ
เอ้า อ่ะ นี่ไงทำไมไม่อ่านป้ายก่อนทิ้งขยะ
นี่ไง คัดแยกขยะก่อนทิ้ง ทิ้งให้ถูกที่ถูกถัง สี่ ไม่ฟุ่มเฟือย ประหยัดพลังงานการใช้เชื้อเพลิง
เฮ้ย มาดิ ไอ้พวกนี้นี่นิสัยไม่ดีเลย
ใช่ทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย เปลืองน้ำมันแย่ดิ โลกยิ่งร้อนๆอยู่ด้วย มาเรากลับบ้านดีกว่า
ไปไร้สาระว่ะ
ห้า ลดใช้ถุงพลาสติกและนำมาใช้ถุงผ้าแทนนะคะ
น้ำอะไรดีนะ ได้ยัง
ไป
คิดตังค์กัน ถ้างั้นเราไปคิดตังค์กัน
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ หนูมีถุงผ้าค่ะ ไม่ต้องการใช้ถุง จ้า ขอบคุณค่ะ คิดตังค์เลยค่ะ
คิดตังค์ละคิดตังค์เลย ฉันช่วยใส่ไป
หก ปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มแก๊สออกซิเจนทำให้โลกเราเย็นขึ้น
ทำไมร้อนจัง ร้อนร้อน งั้นเราไปหาวิธีลดโลกร้อนไปปลูกต้นไม้กัน
เฮ้ย นั่นไงต้นไม้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพวกเราไปปลูกต้นไม้กันเถอะ
ได้ เดี๋ยวเราไปเอาจอบก่อนนะ
ทำแค่นี้เราก็สามารถลดภาวะโลกร้อนกันได้แล้วค่ะ